สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว pratwm มีชัย เลขที่ ยี่สิบ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับวงจรสี และสร้างสรรค์ผลงานด้วยวงจรสีกันค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้ก็จะมีพู่กัน มีเบอร์เล็กกับเบอร์ใหญ่ค่ะ มีสีแม่สีสามสี ได้แก่สีน้ำเงิน สีเหลือง แล้วก็สีแดงค่ะ มีสีขาวและสีดำเอาไว้ผสมค่ะ และอย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกระดาษค่ะ
วงจรสีคืออะไร วงจรสีเนี่ยคือสีที่เกิดจากการผสมกันเป็นคู่ โดยเริ่มตั้งแต่แม่สีสามสีแล้วเกิดเป็นสีใหม่ขึ้นมา โดยที่วงจรสีก็จะมีสามขั้นตอน คือสีขั้นที่หนึ่ง สีขั้นที่สอง และสีขั้นที่สามค่ะ
สีขั้นที่หนึ่งนะคะ จะมีสามสีประกอบด้วย สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน ต่อไปนะคะ จะเป็นสีขั้นที่สองค่ะ โดยสีขั้นที่สองคือการผสมระหว่างสีขั้นที่หนึ่งกับสีขั้นที่หนึ่ง จะได้เป็นสีขั้นที่สองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สีแดงผสมกับสีเหลือง จะได้เป็นสีส้ม โดยที่เราจะใช้อัตราส่วนระหว่างสีแดงกับสีเหลือง หนึ่งต่อหนึ่งค่ะ เราก็จะได้เป็นสีส้ม ต่อไปสีแดงผสมกับสีน้ำเงิน เป็นสีม่วงค่ะ ต่อไปสีน้ำเงินกับสีเหลือง จะได้สีเขียวค่ะ ต่อไปสีขั้นที่สาม สีขั้นที่สามคือการผสมระหว่างสีขั้นที่หนึ่งและสีขั้นที่สองเข้าด้วยกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สีแดงผสมกับสีส้ม ก็จะได้สีส้มแดง ต่อไปสีส้มผสมกับสีเหลือง ก็จะได้เป็นสีส้มเหลืองค่ะ ต่อไปสีเหลืองผสมสีเขียว ก็จะได้เป็นสีเขียวเหลืองค่ะ ต่อไปสีเขียวผสมกับสีน้ำเงิน จะได้เป็นน้ำเงินเขียว ต่อไปสีน้ำเงินผสมกับสีม่วง ก็จะได้สีน้ำเงินม่วง และต่อไปสีสุดท้าย สีม่วงผสมสีแดง ก็จะได้สีม่วงแดง นี่พอครบแล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ